พลังแห่งชัยชนะ ที่จะเปลี่ยนคุณเป็นเศรษฐี คุณรู้หรือเปล่าครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาได้ครับ คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่คุณสามารถมองเห็นเรื่องที่มันสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะทำอะไร คุณต้องยอมรับก่อนเลยครับ ว่ายังไง คุณก็เจอปัญหาอย่างแน่นอน ต่อให้วันนี้คุณทำงานประจำ คุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็เจอปัญหา แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่คิดแก้ไขปัญหา เพราะทุกคนคิดว่าการที่เรามีปัญหา เท่ากับว่าเรายังไม่เก่ง แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักรู้เลยครับว่า ไอ้สิ่งที่เรากำลังเจอที่เรียกว่าปัญหา มันคือทรัพย์สินแห่งความสำเร็จครับ ในช่วงที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์ ผมก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันเลยครับ ผมไม่รู้วิธีว่าผมจะต้องทำอย่างไรบ้าง ตัดต่อหน้าปกทำอย่างไร และมันก็มีปัญหาอีกหลายๆปัญหาที่เราจะต้องเจอครับ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ เท่านี้เราโฟกัสแต่ปัญหา เราก็ไม่สามารถที่จะเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ครับ แต่การที่ผมทำพอดแคสต์ ผมคิดว่าผมสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนได้ เพราะการที่เราทำพอดแคสต์ เป็นพอดแคสต์ที่ดีๆ พอดแคสต์การให้ความรู้ ความรู้จากการอ่านหนังสือของผม ความรู้จากการเข้าสัมมนาของผม มันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่ง และเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมทำพอดแคสต์นี้ และถ้าวันนี้ผมมัวแต่โฟกัสปัญหาว่าผมทำพอดแคสต์นี้ไม่เป็น ทำช่อง YouTube ไม่เป็น ผมก็ไม่สามารถสร้างช่องนี้ขึ้นมาได้ แต่ผมโฟกัสที่ว่าผมสามารถช่วยใครได้บ้าง และคุณรู้หรือเปล่าครับ การที่เราก้าวพลาดในการเริ่มต้นใหม่ครั้งแรก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยครับ เพราะการที่เราจะประสบความสำเร็จ เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่คุณเกิดมาคุณก็ไม่สามารถเดินได้ครับ ตั้งแต่คุณเกิดมา คุณก็ไม่สามารถวิ่งได้ คุณเกิดมา คุณก็ไม่สามารถปั่นจักรยานได้เลยครับ แต่คุณจะต้องอาศัยระยะเวลาในการพัฒนา การเรียนรู้ การฝึกกล้ามเนื้อของขา ที่จะทำให้เราเดินได้ ที่จะทำให้เราวิ่งได้ ก็เริ่มจากการคลาน การเดิน การวิ่ง และก็การปั่นจักรยานในตอนที่คุณเติบโต แต่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะประสบความสำเร็จ และอยากจะเร่งรีบ ฉันต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด การที่เราอยากจะประสบความสำเร็จแบบเร็วๆ มันก็เป็นเรื่องดีครับ เพราะการที่เราเข้าใกล้เป้าหมายและความฝันของเรา อาจจะมีหลายๆคนที่กำลังรอเราอยู่ เช่นคนในครอบครัว พ่อ แม่ ลูก หรือแฟนของคุณ แต่การที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องเริ่มจากก้าวแรกของคุณก่อน คนที่เป็นเศรษฐีระดับโลก เขาก็มีวันแรกของเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเริ่มวันแรกของคุณให้ได้ก่อน ถ้าเราไม่มีวันแรก คุณก็ไม่สามารถมีวันที่สอง มีวันที่สามได้ครับ และหลายๆคนที่เขาเริ่มวันแรกไม่ได้ เพราะว่าเขามีความเชื่อ และความเชื่อของเขานี่แหละครับ ที่ทำให้เขาไม่สามารถเริ่มต้นวันแรกของเขาได้ ผมลงมือทำพอดแคสต์ในวันแรกผมก็มีความเชื่อเช่นนี้ครับ ว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่ง ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดคอนเทนต์อะไร ผมเป็นคนยึดติดกับเรื่องราวในอดีตของผมมากครับ เพราะพ่อของผมเคยบอกว่าผมเป็นคนไม่เก่ง ผมทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ คุณรู้หรือเปล่าครับ ชีวิตของผมเปรียบเสมือนช้างตัวน้อยๆตัวหนึ่งเลยครับ ที่ตอนเด็กๆช้างตัวเนี้ยอยากจะออกไปเที่ยวโลกกว้าง แต่มันก็ไม่สามารถไปได้ครับ เพราะตัวของมันถูกล่ามไว้กับต้นไม้ และเวลามันจะดึงเชือกให้ขาด มันก็ไม่มีพละกำลังที่จะดึงให้ตัวเองหลุดพ้นจากเชือกไม้ และพอมันโตขึ้นครับ มันมีพละกำลังตัวมันแข็งแกร่ง และแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปท่องโลกกว้างได้ เพราะมันมีความเชื่อว่าตัวของช้างมันเอง มันไม่สามารถดึงเชือกให้หลุดได้ครับ มันก็เปรียบเสมือนความเชื่อของเราเนี่ยนะครับ เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เหมือนความเชื่อผม ผมเชื่อว่าผมเป็นคนไม่เก่ง ผมเชื่อว่าผมทำไม่ได้ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ความเชื่อของเรามันเป็นแค่ความคิดในอดีตของเราเท่านั้น และคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาเป็นเศรษฐี เขาก็มีความเชื่อแบบคนประสบความสำเร็จครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิด เริ่มจากความเชื่อของเขาก่อน เราต้องยอมรับก่อนเลยครับว่าพลังแห่งชัยชนะนี้ คุณจะต้องชนะใจตัวคุณเองก่อน เพราะการที่เราชนะใจตัวเราเองนั้น เราจะก้าวข้ามทุกปัญหาของเราได้ ถึงแม้มันจะเป็นบทเรียนที่ราคาแพง ถึงแม้วันนี้คุณกำลังก้าวไป และเกิดข้อผิดพลาด นั่นแหละครับ มันคือก้าวเล็กๆ สู่ความสำเร็จของคุณ และมีกี่คนในที่นี้บ้างครับ ที่เก็ตมากขึ้น พิมพ์คำว่าเก็ตมากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขออนุญาตแจ้งข่าวสาร ตอนนี้เรามี webinar ฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง Mindset นิสัย และการตลาดออนไลน์ คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะมี webinar ฟรีสำหรับคุณทุกๆเดือน และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ